รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรแก้วทำอะไรเล่นโยคะ
เอาขาพาดคอ
โอ้โห ขั้นแรกขาต้องยาวกว่านี้ก่อนนะ
มีคนก็เขียนจดหมายมาบอกว่าเอาขาพาดคอแล้ววิดพื้นไม่ธรรมดาใช่ไหม
ฮะ เฮ้ย เอาขาพาดคอ
ก็พี่ก็เลยพยายามจะลองว่าเราทำได้ไหม
สรีระคนมันไม่เหมือนกันแก้ว
เฮ้ย สวัสดีครับ
คนนี้อะ
มาโชว์ครับ
โชว์
มาโชว์อ๋อ
ครับที่เขียนจดหมาย
มาโชว์ใช่ไหม
ปังปอน
ครับ
ถามนิดนึงก่อนปังปอนไปฝึกทำไมครับเอาขามาพาดคอแล้ววิดพื้นใช่ไหม
ครับ
ทำเพื่ออะไร
ตอนแรกเริ่มมาจากการเต้นบีบอยครับแล้วก็เป็นบีบอยเล่นแบบท่าแปลกๆครับ
อ๋อไปเต้น เอาข้าวแปะ
นี่
ไม่ใช่แก้วต้องเหมือน
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ใช่เหรอ
เมื่อกี้นี่ท่าเริ่มใช่ไหม
เหมือน
ใช่ครับสเต็ป
เอาดิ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 ไหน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 เนี่ยดูเขาสิดูตัวจริงเขา ดนตรีมา
<laughs>
โอเคแต่ว่าท่ายากคืออะไรท่ายาก
ถ้ายากเป็นขาพาดคอแล้วใช้มือกระโดดครับ
ขั้นแรกเอาขาพาดคอก่อนสิ
ครับ ขาพาดคอเดี๋ยวอนุญาต
ครับได้ครับ โอ้มีผมด้วย
ยังดีนะยังดีนะผมไม่มีนะผมอ่ะ
ไอ้นี่โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ โอ้ยโห ฝึกยากไหมการเอาขาขึ้นมาพาดคอเนี่ย
ก็ต้องหัดฉีกขาก่อนครับ
หัดฉีกขาเหรอ
ครับหัดยืดขาก่อนครับ
ยืดขายังไงยืดขาที่ว่าหัดยืดขา
ยืดหัดฉีกออก
โอ้โห
โอ้ย
ฉีกออกไหมครับ
เฮ้ย
อันนี้น้องเป็นนักยิมนาสติกหรืออะไรใดๆป่ะ
ไม่ครับ
ไม่เลยนะลองตัวอย่างให้พี่ดูหน่อยเอาขาพาดคอใช่ไหม
ครับ
ขาพาด
ครับ
แล้ววิดพื้นใช่ไหม
ก่อนแล้ว อ้าวแล้ว
ครับ
อ่ะ
เป็น
จะเลยเป็นไง นะ
ปึ๊บโอ้โห
หนึ่งข้างเอาสองข้างปั๊บ
โอ้โห
แล้วก็วิด
โอ้ย
โอ้โหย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 โอ้โห
โอ้ ย โอ้
โอ้
ย
ไอ้ยะโอ้ยโอ้พอไหมพอ
เฮ้ย
พอ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันต้องแข็งแรงเลยนะแก้ว
เหนื่อยไหม
ก็พอเฮ้ยมันต้องมีบ้างแหละมันต้องมีบ้างแหละ
ไม่ครับ
อย่าผมเห็นคุณแอบหอบอยู่
นี่ก็ หายใจ
หนาวครับหนาวหนาว
เคยจับเวลาไหมนาทีทำได้กี่ครั้ง
30 ครั้งน่าจะได้ครับ
เอา30 ครั้งให้พี่ดูก่อนได้ไหม
ได้ครับ
วิทย์30 ครั้งนะ
ครับ
ไอ้รวมกับเมื่อกี้ด้วยไหม
ไม่รวมครับ
ไม่รวมดิ
ไม่รวมได้30ได้ต่างหากเลยเหรอ
พี่อยากรู้ว่า30 ครั้งจะใช้เวลาสักเท่าไหร่
ต้องมีวอร์มต้องอะไรไหม
อ๋อไม่ต้องครับได้เลย
ไม่ต้องวอร์มแล้วระดับนี้แล้วโอ้โห
โอ้โหเขาพลาดแบบธรรมดามากเลยเนี่ย เอาถ้าพร้อมแล้วบอก
ไปเลย
พร้อมแล้วครับ
อ่ะ1 3
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30พอไอ้น้องโอ้โห นี่ใช้เวลาน้อยมากเลยแก้ว
เท่าไหร่
24 วิเองอะ
เมื่อกี้เหรอ
เฮ้ยไอ้น้อง
ไม่ถึงครึ่งนาทีนะคุณอะ
ครับ
ไอ้ออกรายการได้เลยเนี่ยออกรายการได้เนี่ยธรรมดาถ้าไปแข่งในรายการเราเนี่ยมันต้องมีกดอะไรดังปิดปิดปิดด้วยนะเจ้าตัวไหนของมันกดดีอะแก้ว คางเหรอใช่ไหมลองดิลองดิลองดิ
ลองอีก
คางกด
เมื่อกี้ผมบอกลอง
พี่จะดูว่าจะเอาจะนับครั้งยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ
เท้าครับ
เท้าใช่ไหม
นี่เห็นไหม
นี่ครับ
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อโอ้พี่เอาว่าเอาตรงนี้มันคงมันไม่
เป้าแล้วถ้าเกิดหมดแรงก็ทิ้งแรงอ่ะ
ปี้
มันจะจุกนะ
ไม่จุกหรอกเขาคงกะได้แหละ
อ๋อ
จุกครับ
นี่เดี๋ยวเขียนไว้ในนี้เลยนะใบสมัครเขียนอยู่ในนี้ปึ้งนี้เอาให้หมด
ใบสมัครแล้วครับ
นี่ใบสมัคร
กรอกประวัติแล้วครับ
ประวัติด้วย
ตั้งแต่ป.3 เลยนะครับอย่างนี้
เอาว่าเรียนอะไรมาบ้างเลยเขียนนะเดี๋ยวขึ้นมาเอาเดี๋ยวขึ้นมาเอา
สายยันขายใจใครจะซื้อ โอ้ยืดมือรับไว้จะได้ไหม ใครมีสตางค์แดงเดี๋ยวเอาไป ขอทุ่มใจขายให้อย่างเลลัง สายยันขายใจใครจะซื้อโปรดยืดมือรับไว้จะได้ไหม ใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป ขอทุ่มใจขายให้อย่างเลลัง สายยัน
อะไรเนี่ยเป็นสันนิบาตหรืออะไร
พี่เป้าสายยันต้องอย่าง
พี่เป้าเขาไม่ขนาดนี้หรอก
นี่เป็นพี่เป้า
รักสายันน้อยๆแต่ขอให้รักนาน
นาน
โอ้
อะไรเนี่ยทำไมจะเปิด
ๆนะ
ทำไม
วงลูกทุ่งเหรอ
อาจจะเปิดกิจการค้าขาย
ค้าขายแล้วอะไร
ใช่
แต่งชุดมามันไม่น่าจะค้าขาย
อาจจะขายประทัด
มันเกี่ยวอะไรกับเป้า
สายันก็ไม่เกี่ยวเป้าก็ไม่เกี่ยว ร้องเพลงก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
อาจจะขายประทัดเพราะพี่เป้าเนี่ยเขาเป็นนักร้องที่ดังนาน
โอเคผมเข้าใจอมตะว่างั้นดังนาน
อมตะดังนาน
แล้วเกี่ยวอะไรกับประทัด
มันดังเหมือนประทัดไง
ประทัดนี่ แปะ
แปะนั้นมันตบยุงหรือเปล่า
นี่ มันก็ดังทีเดียว
มันปั้งแล้วมันหยุดเลยนะ
มันก็หยุดเลยนะ
มันจุดหลายๆดอกไง
อ๋อ
ปัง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 ก็ดังนาน
โอ้หน้าตั้งเป็นยี่ห้อนะ
ใช่และที่อาแต่งเป็น
ประทัดยี่ห้อดังนาน
ถูกต้อง
มันอาจจะดังไง
ฮะอะไรถูก
ชื่อยี่ห้ออาชื่อดังนาน
เหรอ
ใช่
เหรอ
จริงป่ะ
ใช่ใช่
หมายถึงไงหมายถึงว่าปั้ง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 
แอคโคมีแอคโคมีแอคโคใช่ใช่
เอ็กโค
ดังก็ดังนาน
ไม่ถ้าดังนานต้องปัง
เออเออ
อ่า
อย่างเงี้
เออ
ใช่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 นั่นแหละอย่างนั้นเลยเป็นประทัด
ยดังนาน อ๋อเหรอ
เหรอ
เกรดเอ
อ๋อประทัดเกรดเอเลยเหรอ
อ๋อเกรดเออ๋อ
ใช่และที่
ลงทุนกับใครเนี่ย
ลงทุนกับติ๊กสิ
อ๋อ
อาหลาน
ลงทุนกับติ๊กอ๋อยี่ห้อดังนาน
รู้ไหม ที่อาแต่งตัวพี่เป้ามาเนี่ยอาแต่งมาทำไม
ทำไม
เขาถามตั้งแต่แรกเลย
อา
ถามตั้งแต่คำถามแรก
ความรู้สึกช้าคืออาแต่งพี่เป้ามาเอาเคสไหม
ถามแรก เอาเคสยังไงแต่พี่เป้าเนี่ย
เอาเคสคืออาไปหาหมอดูไง พอไปเจอหมอดูปุ๊บหมอดูถกเสื้ออาขึ้น
อ๋อ หมอดู อ้าว
ทำไมอ่ะถูกทำไม
ถกเสื้อทำไม
หมอดูลายหน้าท้อง
เขามีไหนเขามีแต่ดูลายมือกับลายลายเท้ายังพอเห็นบ้าง
ลายเท้า
ไอ้นี่ไม่มี
อันนั้นธรรมดาไป
มีด้วยเหรอวะหมอดูลายหน้าท้องอ่ะ
มีเขาก็บอกว่าให้ทำธุรกิจขายเกี่ยวกับเสียงมันดัง
โอ้อ่ะ
อ๋อ
ๆนะ
เขาขายลำโพงสิ
เออลำโพงอะขายลำโพงอะดัง
ดังเลย เปิดเท่าไหร่ก็ได้
ลำโพงเนี่ยมันไม่ได้ดังตลอดเนี่ยมันดังเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา
ตามเพลง
มัน ถูกต้อง
เพลงเบามันก็เบา
ก็เลย
ถูกต้อง
อ๋อ
ก็เปิดดังๆตลอด
ก็ไม่ขายมีปัญหาเปล่า
ไม่อยาก ก็ช่วยคิดให้ไง
เปิดถึงจะเปิดดังแต่เพลงมันเล่นเบาได้ไง
เนี่ยมี
อ๋อ
คือตัว
กิ๊กคนเดียวเข้าใจ
ดนตรีอ่ะดนตรีเขาว่าช่วงนี้เสียงเบาช่วงนี้เสียงดัง
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องเสียงนะ
เข้าใจมัน
อ๋
เข้าใจยากกับเราเนี่ย
เข้าใจป่ะ
อก็เลยไม่เอา
ใช่ ไม่เอา
ก็เลยไม่ขายลำโพงไม่เอา
อ่ะ
อะไร
ก็ อ่ะเขาขายระเบิดไปเลยดิดังเลย
เออระเบิดดังเลย
ระเบิด ไม่เอาเดี๋ยวตำรวจจับ
แล้วระเบิดยังไม่ขายเลยอ่ะแล้วมาขายประทัดได้ไง
อืม
มันมีเรื่องราว
อีกแล้ว
นะ
อ้าวเล่ามา
เรื่องราวมีว่าตอนนั้นเนี่ยอาหลับไป
ขอฟัง ครับ
อืม
พอหลับไปปุ๊บสะดุ้งตื่นมาตอนตี
ครับ
3
ครับ
อืม
ได้ยินเสียงประทัดปัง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 
โอ้โหเดี๋ยวตี 3
เฮ้ยตี 3เข้ามาจุดทำไม
อาเปิดกระจกไป
ปั๊บ
ชะเง้อดู
อ่า
เอา
ถึงได้รู้
ครับ
ว่าเป็นเมียเนี่ยเขาจุดประทัดไล่ผัว
ไอ้ที่ปังปังปังตอนตี 3อะนะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนผัวมันเป็นหมาหรือเปล่าหรือว่าอะไรใช้จุดประทัดไล่
ประทัดหรือเปล่า
ผัวใครเป็นหมาบ้าหรือเปล่า
ไม่ประทัดหรือเปล่าหรือว่าปืน
คือ
ก็ผัวหมา
ประทัด
เขายิงกัน
ไงมันก็เป็นหมาด้วยกันเนี่ย
ไม่ใช่คือผัวเนี่ยหนีเที่ยวกลางคืนไงแล้วก็กลับมาตอนตี
อ๋อ
3 เมียก็ล็อกประตูแล้ว
เอา ครับ
ก็ปีนขึ้นไป
โอ้
เมียจุดประทัดไล่ผัวตกใจตกจากรั้วขาหัก2ท่อนอาเลยคิดว่าอาจะขายประทัด
โอ้โหตรรกะไม่ได้เลยตรรกะไม่ได้เลยเหตุ
ไม่ได้
อะไร
ผลไม่มีเกี่ยวข้องอะไร
เกี่ยวเลย
นี่เหตุผลเยอะมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี่ขายประทัดเพราะเห็นผัวไอ้นั่นตกราคา
ฮะ ตกลงมาขาหัก
ก็เลยขายประทัดดีกว่า
ใช่
มันทำไมไม่ขายเฟือก
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ขายเฟือกขายไม้ค้ำขายรถเข็นคนพิการว่าไปอย่างก็เกี่ยวกับไอ้ผัวมันตกมาขาหักไปขายประทัดยังไง
ก็มันตกมาเพราะประทัดไง แล้วอาก็คิดว่าประทัดเนี่ยมันใช้ได้ทุกคนทุกที่ทุกเทศกาล
โอ้ก็เลยคิดว่าจะขายประทัด
ถูกต้อง
แล้วแต่งงี้มาเดี๋ยวมีงานเปิดงี้เหรอ
มีงานเปิดและ
อ๋อ
คอนเซปต์มีอยู่ว่าทุกคนเนี่ยต้องแต่งตัวเป็นนักร้องที่ดังนาน
ว่า อ๋ออย่างนี้เป้าสายันถือว่าดังนาน
ดังนาน
อ๋อใครไปงานก็ต้องแต่งดังนาน
ใช่
ถูกต้อง
อะไรอย่างผมจะแต่งอะไรดีว่าจะได้ดังนานๆ
แต่งเป็นซูโม่กิ๊กแล้วกันดังนานมาก
โดเรมอน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยนายแอด นายแอดมาโอ้โหนายแอด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
เป็นไงใช้ได้ไหม
แอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยแต่งเป็นนายแอดใช้ได้เลยเว้ย
เป็นไง ใช้ได้ดิ
ไปใหญ่แล้ว
เอา ไม่ไป
ไปใหญ่แล้ว
ก็จะมางานของอาไทยนี่ไง
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับนายแอดอ่ะ
เอาเขาบอกให้แต่งตัวเป็นศิลปินในตำนาน
อ๋อ ก็เลยแต่งแอดคาราบาว
เอาแน่นอนแน่นอน
อ๋อ โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
สินค้าของเขาเนี่ยดังนานใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ใช่เขาต้องมีเนี่ยเขาต้อง
ยี่ห้อดังนาน เอาเพลงเข้ามาใส่แล้ว
แต่งจะได้เชียร์ได้เชียร์สินค้าเขา
ต้องมีเพลงสิ อยากฟังไหม
อ๋อ
อยากฟัง
เอา
อยาก
อยากฟัง
ดนตรีมา เดี๋ยวดิคนเราร้องไม่ต้องตั้งใจฟังขนาด
ร้องไม่ต้องตั้งใจฟัง
ก็จะเอา
ตั้งใจฟังก็ว่าวะ
เออ ก็เห็นเล่นนั่นก็
เอาพอประมาณ
ก็รอดูว่าเมื่อไหร่จะร้องไงเห็นมีบรรเลง
เอาอีกทีหนึ่ง
ฟังอยู่เนี่ย
ไม่ต้องตั้งใจฟังมาก
ฟ้าขอฟ้าควางไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิท นานานไหมนานไหม
นาน
นา
เดี๋ยว
โอ้โหคน
นาน
โอ้คนบ้าเลยตัดก็ไม่หยุดด้วย
นานไหมล่ะนานไหม
ไอ้นานอ่ะนานแต่เนื้อหาไม่เกี่ยวเลยนี่
สินค้าของเขาเนี่ยมันต้องนานอย่างนี้ ต้องดังนาน
แต่อาชอบท่อนแรกมากเลย
ว่า
จัวจัวโคตัวฟ้า ท่อนแรกไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนชอบมาก
เขาก็ร้อง
เอาไปวะ
ไม่เป็นไร
เอาอีก ใช้ได้ไหมพี่
ดีนะดีดีเป็นดี
ใช้ได้ไหม
เอาไหมเพลงเขาเอาไหม
เอา
เอา
นี่ พี่เข้าใจผิดเลยเปล่าดังนานเนี่ยไม่ใช่ว่าร้องคำว่านานนานอย่างนั้นไม่ใช่
ทำไม เอาทำไมอ่ะ
แต่ว่าแต่งนะแอดก็ถือว่าโอเคนะเป็นศิลปินที่ดัง
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ดังนาน
นาน
อมตะอมตะ
ดังนาน
อมตะอมตะนี่ถือว่าอมตะดังนาน
อมตะ
ว่าแต่ว่า
ฮะ
ประธานจัดงานไปไหน
ใครอ่ะประธานจัดงาน
ใครประธานน่ะ
ประธานก็ติ๊กไง
อ๋อ
พี่ติ๊กอ๋อเอาประธานไปไหน
ประธานนี่ไง
มา
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโย
ให้พระพุทธเจ้าบ่าวสาวตัดเค้กเลย
แล้วอะไรเนี่ยเป็นประธานเนี่ยเป็นประธานเหรอแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว อาครับ
อะไร
อันนี้ประธานหรือมาสคอตครับ
เป็นประธาน
คิดเหมือนกันเลย อาไทย
ประธานจัดงาน
อะไร
ไอชุดทักซิโดกักซีดังอะไรมีบ้างไหม
กักซีดังคืออะไร
เดี๋ยวก่อน
กักชุดอะชุดอะ
เป็นประธานแต่ง
แล้วให้แต่งชุดอย่างนี้มา
ทำไมต้องแต่งขนาดนี้
จะไปแต่งชุดอื่นเหรอ
ก็อยากจะแต่งชุดอื่นให้มันหล่อ
บริษัทเราขายอะไร
ขายประทัด
ก็ต้องแต่งประทัด
ใช่
จะให้ไปแต่งหมาเหรอมันใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บริษัทขายประทัดมันจะแต่งหมาได้ไงติ๊กใช่ไหมล่ะบริษัทไม่ได้ขายหมานี่
พูดมีเหตุผล
แล้วทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ยืนเฉยๆ
ยืนนิ่งๆหมายถึงว่างานจบแล้วใช่ไหม
ยืนรอเลิกพอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เลิกงามยามดีกี่
อ๋อเลิกยามงามดี
เลิกงานยา
โมงอ่ะ
ตลกมากใช่ไหมเนี่ย9:09
มดี
น.
9:09 น
พอได้เลิกปั๊บเนี่ยกล่าวไว้อะไร
ครับ
ไว้อะไรเหรอใช้คำว่าไว้อะไรเหรอ
อ๋อพูดผิดกล่าวเปิดกิจการ
อ๋อ
กล่าวเปิดกิจการกล่าวเปิด
การ
โอเค
กิจการเสร็จแล้วก็
ก็จุด
ตัดริบบิ้นดิ
ไม่ตัด
ไม่ตัดริบบิ้นเหรอ
เราไม่ตัดริบบิ้นเราใช้เป็นจุดประทัดแทน
มีประทัดมาแล้วก็จุด
เออ
มา
ไม่
เอาเสียงดังนานดังนาน
ห้อยมา
ไม่มีมานี่ไงประทัดเนี่ย
จุด เอ้า จุดตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
จุดตรงนี้เลย
ไม่ใช่เอาประทัดอยู่ข้างนอกเหรอ
ไม่ใช่อยู่นี่แหละ
อยู่ตรงนี้เหรอ
จุดตามไม่นี่เลยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง
อะไรนี่ก็ระเบิดดิ
ถูกต้องไง
ตาย
อ้าว
แล้ว
แล้วทำไมอ่ะ มึงประธานนะ มึงจุลปั้นตายอ่ะ เฮ้ยมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
เป็นประธานนี่ก็ต้องแบบยิ่งใหญ่ไง
เข้าใจยิ่งอยากเข้าใจตั้งแต่ชุดแล้ว
ก็ใส่ชุดไงก็ใส่ชุดแล้วก็จุดแล้วก็ตั้มเปิดกิจการ
โอ้เหรอ
ใช่
เสียงดังตั้มเลยเหรอ
ใช่
ประทัดนี่เจ็บนะอา
มันเจ็บนิดเดียว
จริงอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ตายแล้วไง
เออก็จริงนะตอนตายแล้วไม่เจ็บ
จริงๆซ้อมจุดก่อนก็ได้
ซ้อมไหมอ่ะ ซ้อมจุดโอเคได้
อ่ะจุดจุดจุดอ่ะกิ๊กจุด
จะเป่าทำไมนักหนาเนี่ย
เออ
ลมมันแรงลมมันแรง
เขาซ้อมเขาซ้อม
ไอ้มึงอะไรเนี่ย
เอ้า จะเป่าทำไมนักหนาเนี่ย
เออ
เอา
ไม่ใช่กูไม่ได้
ชอบเป่าอ่ะชอบเป่าเป่า อ้าวติดแล้ว
มันติดแล้วอ่ะ
ช่วยด้วยไปไป ไป
เอ้ย
อะไร
โอ้ย
ทำไรอะทำไรทำไรเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยนอนลงนี่นอนลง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 
อะไรนอนลงเหรอจับนอนลงจับนอนจับนอนจับนอนแล้วไงแล้วไง
ไม่รู้ กระทืบเลย
เดี๋ยวบ้างครับดับไหมประธานเป็นไงบ้างครับ
ไม่ช่วย
ลุกขึ้นก่อนครับลุกขึ้นก่อนครับอาจารย์
ถ้าไม่ได้ด้วย
เอาเราช่วยกันแล้ว
จะไม่ บึ้มแล้วขอบใจมาก
ไฟไหม้
ได้สกิลช่วยเหลือ
ปลอดภัยดีนะครับ
ปลอดภัย
เอ้าแล้วทำไมเลือดไหลอ่ะ
กะอัก
แต่โอเคอยู่นะครับ
ขอบใจมากสกิลขอบใจมาก
ได้เลยไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ได้เนี่ยปุ๊บ
โอเค
ขอบใจมาก
โอเค
เดี๋ยวจะบวชภาษาหนึ่ง ยังไงที่เขาท้อง
โอ้ยโชคดีนะเนี่ยเขาช่วยพี่หลานนะ
เป็นแผลเหรอโดนอะไรอ่ะ
พอคว่ำไปดังตุ๊กตุ๊ก ปักปัก
ทำไมไม่ออกเขากระทืบทำไมไม่ออกมา
เออ
ขาลงไปแล้วมันลากเข้าไป มันกลัวไม่ balance บอกให้มาดับไฟมึงจะมาเลยนะ
ก็เห็นไฟไหม้
ดับไฟ ก็รู้แล้วไฟไหม้ก็น้ำมาสาดดิดับ
ไม่มีน้ำ
แล้วทำไง
ก็เลยกระทืบซะ
กระทืบไง
กระทืบให้ไฟดับใช่ไหม
เออ
มันเข้านี่เข้านี่
อย่าไปว่าหลานเลยหลานประสงค์ดีอยากจะช่วย
เออ เออ
ไม่รู้ไง
ใช่
อยากจะช่วยกระทืบไฟ
นี่ก็รอดเนี่ยรอดมาได้เห็นไหมเนี่ย
ขอบใจมากหลานขอบใจ
ใช่
โอเค
มาก
ทำไมนะตายไปแล้ว
เอิร์ธ ไปไหนมาเนี่ย
ก็อาไทยให้ไปตามหาศิลปินอะไรไม่รู้อะในตำนานอะตามหาไม่ได้คน
จ้า
มีศิลปินในตำนาน
นึง
นี่เขามีแล้วนี่แอ
หาไม่ได้คนนึง
แอดคาราบา
นคาราบาว
เฮ้ย
วแอดคาราบาวนี่ก็ตำนาน
นี่ไงแอดเนี่ย
อันนี้ตำนานจริงๆ
เหรอ
ตั้งแต่เอิร์ธอายุ1 ขวบปี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เหรอ
สอนราม
สอนรามเทพิทักษ์เพื่อนแก้ว
เพื่อนกันเลย
เพื่อนกัน
สอนรามเทพิทักษ์ที่เพื่อนกันเลย
แต่ก่อนเขาร้องเพลงตอนนี้เล่นลิเกไปแล้ว
ฮะ
ตอนนี้เล่นลิเกไปแล้วสอนราม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละคนกัน
สอนราม
เดี๋ยวก่อน
นั่นสอนรามน้ำเพชรแก้ว
ไอ้นั่นสอนรามน้ำเพชรเป็นเจ้าของคณะลิเกไอ้ที่พามันเทพิทักษ์หรือน้ำเพชร
เทพิทักษ์
เทพิทักษ์
เรียกมาเลยเรียกมาเลย
จะให้เกียรติ
เออ
ไม่รู้ดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่แล้ววันนี้ดีใจมากเลย
ทำไม
มาเจอพี่
พี่
เทียรี่
โอ้โห สุดยอดดาราซุปตาในตำนานอย่างคุณศรราม มาเยือนบ้านกลมกิ๊กทั้งที รับรองว่าต้องมีความปั่นป่วนชวนฮาอย่างหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับ
เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิง ดื่มจินเจน Suzuki Swift RX ชีวิตสนุกได้อีก ใหม่กระทะ Gladiator Pro จาก Seagull วุ้นเส้นตรามังกรคู่ คุณภาพทุกเส้น อร่อยทุกคำ AIS
สิ่งที่ดีกว่าคำสั่งสอนของพ่อแม่นั้น นั่นคือการลงมือทำสิ่งดี ๆ ให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่าง
สวัสดีครับ ผมชื่อเอครับ ตั้งแต่เด็กเห็นคุณพ่อชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนั้น แต่มาถึงตอนนี้ผมได้เข้าใจแล้วครับ
การที่ ผมได้บอก ลูกอยู่เสมอว่าการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน เป็นคุณค่าของมนุษย์ที่เราจะต้องสะสมความดีให้ตลอดไป
การช่วยชีวิตคนไม่ใช่แค่เขาที่ได้รับการช่วยเหลือ แต่รวมถึงครอบครัวและคนข้างหลังเขาอีกด้วยค่ะ
เพราะแรงบันดาลใจที่ได้จากครอบครัวทำให้ตอนนี้ผมได้เป็นอาสาสมัครหน่วยแพทย์กู้ชีวิตวชิรพยาบาลแล้วครับ
แรงบันดาลใจจากครอบครัว สร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก AIS